สวัสดีค่ะ แสงเดือนกับวิกุล SAO UDON in SWISS ค่ะสำหรับวันนี้วันอาทิตย์อยู่บ้านไม่ไปไหนค่ะ ก็จะไปไหนได้ล่ะคะ ดูสภาพอากาศของวันนี้สิคะ สุดยอดเลยค่ะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ตรงข้างหน้านะคะก็จะเป็นทะเลสาบซูกนะคะ หรือว่า ทะเลสาบคามนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ตรงช่องว่างระหว่าง เมฆกับแสงมันเป็นภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ SAO UDON SWISS ก็พลาดไม่ได้ค่ะ ที่จะหยิบกล้องมาเก็บภาพสวยๆค่ะ สภาพอากาศเวลานี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ลมก็แรงนะคะ แล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าแลบเป็นระยะระยะค่ะ โอ้โห พายุคงจะมาแรงค่ะ ที่มองไปข้างหน้านะคะ ฝั่งลูเซิร์นน่าจะฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วค่ะตอนนี้ ตกทั่วถึงเลยค่ะ มองไปข้างหน้าเห็นฝนตกลงทะเลสาบก็เป็นภาพที่สวยแปลกไปอีกแบบนึงค่ะ ฝนหยุดตกแล้วค่ะ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศฟ้าหลังฝนนะคะ นาทีนี้ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่า มีน้ำท่วมตรงไหนบ้างค่ะ ที่ลูเซิร์นก็ระดับน้ำเพิ่มค่ะ แล้วก็ทะเลสาบสูกระดับน้ำก็เพิ่มเช่นกันค่ะ อากาศก็กำลังเย็นสบายนะคะ มีลมเบาๆค่ะ แต่ไม่เยอะค่ะ แต่ก่อนช่วงฝนตกก็ลมแรงมากค่ะ ก็อากาศก็เย็นค่ะตอนนี้ สำหรับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ หลังฝนตกค่ะ ช่วงเย็นค่ะ ประมาณทุ่มกว่าแล้วค่ะ พระอาทิตย์บ่ทันตกดินค่ะพี่น้องกะเอาวิวมาฝากค่ะ อากาศกะเย็นสบายค่ะ มื้อนี้ SAO UDON SWISS บ่ออกไปไสเลยค่ะ เพราะว่า พักผ่อนอยู่บ้านค่ะ พี่น้องอากาศบ่ดีบ่อยากออกไปจ้า ย้านจะบ่สบายจ้ะ มื้ออื่นกะจะได้ลุยงานเต็มที่ค่ะ บรรยากาศประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ทะเลสาบกะเงียบสงบค่ะ บ่มีเรือ บ่มีหยังเลยค่ะ เงียบอีหลีค่ะมื้อนี้ ระดับน้ำก็สูงค่ะ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเด้อค่ะ อยู่บ้านแล้วกะเก็บภาพบรรยากาศอยู่บนตึกชั้น 8 มาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้อยู่ที่หมู่บ้านคาม จังหวัดซูก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้อจ้า และตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาอีก 15 นาที 2 ทุ่มค่ะ ก็คือทุ่ม 45 นั่นเองค่ะ สภาพของอากาศช่วงนี้นะคะ มีแดดอ่อนๆ ค่ะ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือวิวภูเขาลิกกี้ ทะเลสาบซูก แล้วก็ซุกเกอร์แบร์กค่ะ SAO UDON IN SWISS อาศัยอยู่ที่คามนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ เราพักอาศัยอยู่ที่ชั้น 8 ค่ะ เราโชคดีมากค่ะ ที่ไม่ต้องออกไปไหน ก็สามารถได้มองวิวภูเขาได้ทุกวันค่ะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีค่ะ สำหรับเวลานี้นะคะ ก็เป็นเวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีค่ะ พระอาทิตย์ก็ได้ลับขอบเขาไปแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มืดสนิทนะคะ ก็ยังเห็นท้องฟ้าเป็นแสงทองๆ อยู่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วก็ที่มาแวะชมภาพบรรยากาศวิวที่ชั้น 8 ของที่พักอาศัยของ SAO UDON IN SWISS ด้วยกันค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำนะคะ หลัง 3 ทุ่มค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถูกใจกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ SAO UDON IN SWISS ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ